被知道你出发多的多。
นี่นะครับนี่คือ จะเอาผึ้งนะครับ จะเอาผึ้งผึ้งมันอยู่ข้างบน นี่ครับผึ้งเลี้ยง
นี่นะครับ ผึ้งเลี้ยงนะครับ
นี่นี่นี่ตัวช่วย
哎，这样也落招也落招哎。
นี่นะครับมืออาชีพ
哦，眼睛说很久哈。
<laughs>
嗯，有哈有播了拉车头了哎，
อ่ะ
我睇看宝岛还不也播了拉车啊。
โอ้ ชูลาล่าอ๋อ
嗯，不是啊。
โอ้โห
哦，老得啊。
นี่ครับ
哦。
กินไฟ
ใครกล้าทำเมื่อเขาบอกว่ากล้าอมบุหรี่
การเอาผึ้งแบบถูกวิธี โอ้โห เห็นจะชัดเลยนะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
那么，你带动叫着来，
เด้อ
我你带动叫着。
นี่คือปู่นะครับ ปู่จะเอาผึ้งที่ปู่เลี้ยงไว้ วันนี้คอนเทนต์นี้ คอนเทนต์นี้เอาผึ้งนะครับ ผึ้งที่ปู่เลี้ยง นี่ครับย่า ย่ากับปู่แล้วก็น้องชายนะ ไหน พัง พังคนไหนยกมือ นี่ครับ ไอ พี พังอยู่นี่
ไอพีฟัง
不就爱包，不就爱养。
我没肉来出了，
ฮะ
你那么出了多少？哎，
ชั่วชั่ว
当然了，
ชั่ว
错了，怎么就这么错？
这都出了，他出能到。
他错到你不爱哈。
ช่วยเก่าจริงอ่ะ ช่วยเก่าจริง
他出嘛？
ช่วยเก่าช่วยเอ
怎么出都都到多了不哩？
ช่วยเก่าช่วย
แต่คนอยู่จะเลยโชว์ปังสองซื้อหนู
他出能到这
阿来家里，
刚来呢啊！
阿来啊家里喽。
ก็โลก็โล โอเคโอเค
โอ้ยกูยาก
เดี๋ยวไอพีพังนะครับ จะเอาลง จะยกลงนะครับ แล้ว
ไม่เป็นจริงจังเลย
อมรอ 我听懂了的。
มันมีคุติ
พ่อนี่จะแนะนำตัวหรือยัง ตอนนี้ยังไม่ได้ พ่อ ตั้งใจยังไม่แนะนำตัว
จะแข็งหนัก ต้อง
อีกสามวันถึงจะแข่งหนัก เพราะว่า กูจะไป จุดเทียน จะจริงเด้อ
เอาลงเลยนะ ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ใครเป็นคนรับเนี่ย ใครเป็นคนรับเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อุ้งลงได้ไหม
สบาย
สบายนะ โอเค โอเค
เอาบนมันน้ำ
ตอนนี้นะครับเอาลงนะครับตอนนี้ ตรงนี้นะครับเอาลงแล้วไปเลยไปที่ที่คิดว่าจะจะเปิดเลยปะ
มี
ได้แล้วไปเลย อาจจะมืดหน่อยนึงนะครับเพื่อน ตามมากันเลยครับ ตามกันมานะครับ มืดตึ๊บแต่นี่ครับมันเริ่มมืดแล้ว อากาศมันเริ่มมืดแล้วครับเริ่มเย็นแล้ว นี่ครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใช้ กล้องอะไรยังไม่ค่อยเป็นนะครับ เอาอันนี้นะครับมาใส่ นี่ครับนี่มาใส่น้ำผึ้ง
มีด เปิดด้านไหน
มันจะมีประตู นั่นแน่ เปิดประตูเป็นเปล่า
มาดูครับ
จะเปิดเอาแล้วนะครับ ดูนะครับเปิดเอาแล้ว
มีดอะ มีดไปเอามีดมามี
ไปมินไป
อยู่ตรงเก้าอี้ที่ตะกี้ฟังว่า
เก้าอี้ไหน
ไปดิในบ้านนะในบ้านในบ้าน
ไม่ต้องเดือพ่อ
ในบ้านปอ อ่ะลองลองรีวิวดิเลี้ยงมากี่วันแล้ว โอ้น่าจะมีไฟฉายมาจะได้เห็นว่ะ นี่นะครับมาดูกันใกล้ๆนี่ครับมีน้ำผึ้งแล้วนะครับ
แล้วเหรอเนี่ยแล้วผึ้งก็อยู่ในนี้
เอาได้แล้วครับตอนนี้ สดๆนี่นะครับนี่น้ำผึ้งเต็มเลยครับ นี่ดูนี่ดูนี่ นะกำลังตัดใหม่
พ่อน้ำผึ้งหวานไหม หวาน
เฮ้ยไปไปไปเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวผึ้งต่อย เฮ้ย
อยู่ เดี๋ยวชวดใจเรา
น้ำผึ้งเล่นหยดนะครับ อันนี้ โอ้
จับรู้เยอะ
วางนี่บอกเหยื่อวางนี่บอกเหยื่อป่ะ
อย่าจับรู้นะดิ
เยอะ
ใช่ป่ะ
เยอะ วางไว้นี่ก่อน
โอ้ นี่มาก
ตอนนี้เพิ่งออกแล้ว จะดูใกล้ๆไหม
เยอะแตก
อืม อะไรนะ
อ๋อบอก ยี่จะเอาที่สุดมาจะเชื่อยินหรือ
โอ้ยปาร์ตี้สองเหรอ
หืม อุ้ยมันเริ่มมาแล้วนะครับมันเริ่มมันเริ่มมาใกล้ผมแล้วนะท่านเพื่อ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 นเอาไฟฉายไฟ
สองสองนี้
นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับได้แล้วนี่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 น้ำผึ้งครับเต็มเลยครับ ผึ้งเลี้ยงของปู่เองนะครับ คุณปู่เป็นคนเลี้ยงนะครับ โอ้โหน้ำผึ้งเต็มเลยนะ ค่อยๆฝุ่นฝุ่นคลุ้นเลย
เหลืองมากเลยอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหงายเลยหงายเลย
ฮะ ที่เราก็เลย จะไฟเอานะรู้สึก นะ นี่ ทางนี้ จะได้มันโดนต่อด้วย
ตอนนี้นะครับ พี่พังนะครับปัด น้ำผึ้งนะครับเต็มเลยนะครับ นี่ครับ
แล้วก็จะถือพวกครึ่งนี้ไว้นานๆมันก็จะได้อีก เหมือนกัน
ทีนี้เอาน้ำผึ้งนะครับผึ้งเลี้ยงของปู่นะปู่เลี้ยงเองนะครับ
หลายชั้นนะ
น้ำผึ้ง โอ้ เยอะเลยครับเพื่อน เพื่อนดูสิครับเยอะเลยครับ นี่ครับ หลายชั้นนะครับคุณปู่ก็มาแล้วครับ โห หวานเลยครับรอบนี้
ค่ะ
ดูครับไอพีพัง
ต้องเอาผึ้งกลับเข้ารังนะครับ
你要就是哎，你要讲。
ยังยังเหลืออีกอันนึง บอกเยอะยังเหลืออีกอันนึง
这米鸟是肉，路诺这米鸟是哎，诺子呀，是，
พ่อ
หืม
ผู้ใหญ่เรือสั่งเลยด้วย
诺
อ๋อ โอ้ยเพิ่งตาย โอ้ย อะไรไหน พี่ใหญ่ว่าไงฮัลโหลครับพี่
หักอือหือ
โอ้
มันหักมันหัก
มันหาไฟ ได้อย่างเนี้ยบอกเหยื่อดิอันนู้นได้ไหม ช่วยเหยื่อเอาออกที่ป่ะ ช่วยเหยื่อช่วยเหยื่อ
ไม่
อันที่อยู่ในข้างใน
เดี๋ยวไอ้ผึ้งวันนี้เข้าบ้านนี่สวย
อืม
เดี๋ยวก็ใส่รถเจมีอยู่ฮะหรอ
หมดเลย
เอาหมดอ่ะ
หมดเลย โอ้เพื่อนๆครับดูสิ ตอนนี้อือหือ อือหือเพื่อนๆดูครับ เพื่อนทุกคนดูครับ หวานเลยไหมครับนี่ ดูสิครับแต่ว่า เยอะนะครับ เยอะอยู่ ได้ยัง ยังเหลืออันนึงอยู่นู่นอีกอ่ะ โอ้เพื่อนๆครับ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะอยู่นะครับนี่
ปะจะ
要叫我这老家这家包，家做包了。
我没咋咋喂。
เอาละครับ ตอนนี้ ไอ พี พังนะครับกำลังจะเอา ที่ติดเยอะๆออกลงนะครับ เราเยอะเอาออกหมดเลย พังมากมาข้างบนนี้ เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะอยู่นะครับเพื่อน เยอะเอาเลยเยอะ เยอะเนี่ย บอกเยอะเอาเลย
นะ
เนี่ย
ดูน้อง
อ่า
อันนี้เก็บไว้เนาะ
เดี๋ยวมีการเก็บไว้ด้วยเหรอ
你这家这不说不还娘，我当头的这不值了。
โอเค โอเคครับโอเคครับเพื่อน
哦，到娘啊，带那个。
อีพี นี้ก็คง หมดเพียงเท่านี้นะเอาผึ้งเลี้ยงที่ปู่เลี้ยงไว้นะครับ อี พี นี้ นี่นะครับได้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ เท่านี้นะครับนี่ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ ไอ พี พังนะครับ
เยอะกัน